ยังคงได้รับความสนใจจากคนไทยทั้งประเทศอย่างต่อเนื่องเลยครับสำหรับประเด็นของหอพักมหาภัยย่านมหาวิทยาลัยรังสิตที่เรียกว่ามีพฤติกรรมเอาเปรียบนักศึกษาทำสัญญาเช่าที่มันไม่เป็นธรรมและมีการแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมมานานหลายปีและก็มีผู้เสียหายออกมาเรียกร้องจำนวนมากซึ่งเมื่อวานนี้ครับทางสคบ.มีการนัดหมายเจ้าของหอพักที่เป็นประเด็นเพื่อเข้ามาให้ข้อมูลแต่เจ้าของหอพักก็ไม่ได้มาตามนัดซึ่งล่าสุดนะครับเรื่องนี้นายเลิศศักดิ์ลักษณ์ธรรมครับผู้อำนวยการกองคุ้มครองผู้บริโภคด้านสัญญาสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเปิดเผยกับทางปากแซบผ่านทางโทรศัพท์นะครับถึงความคืบหน้ากรณีหอพักมหาภัยหลังเจ้าของหอพักไม่มาปรากฏตัวตามหมายเรียกของสคบ.เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดวันนี้นายเลิศศักดิ์ระบุว่าการไม่มาปรากฏตัวตามหมายเรียกถือเป็นการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานมีความผิดทางอาญาตามกฎหมายกำหนดไว้ว่ามีโทษจำคุกไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่งทางสคบ.จะดำเนินการตามขั้นตอนโดยส่งหนังสือแจ้งให้กับเจ้าของหอพักมาเสียค่าปรับภายใน7วันหากยังไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษจำคุกอีก1เดือนขณะเดียวกันการตรวจสอบเอกสารของผู้เช่าหอพักกว่า70รายพบหลักฐานชัดเจนเกี่ยวกับการกระทำความผิดเช่นสัญญาเช่าไม่เป็นธรรมและไม่มีการขออนุญาตประกอบธุรกิจหอพักอย่างถูกต้องซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการจัดทำสำนวนซึ่งในสัปดาห์หน้าจะมีการยื่นเรื่องต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าทางปคบ.เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายซึ่งมีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้นะครับยังมีรายงานเพิ่มเติมมาว่ามีประชาชนร้องเรียนเกี่ยวกับหอพักอีกแห่งที่นอกเหนือจากกรณีดังกล่าวด้วยโดยขณะนี้สคบ.อยู่ระหว่างการรับเรื่องและตรวจสอบรายละเอียด
คุณป้าเขาไปไหมอะคะท่าน
ไม่ได้มาครับผม
อ๋อแล้วอย่าง
ยังไม่ได้มาครับ ครับผม
ก็คือเขาไม่ได้มาเลยใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ครับทีนี้ต่อไปขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยสบก็จะมีหนังสือแจ้งให้เขามา ชำระค่าปรับเพราะกรณีนี้ถือว่าเป็นความผิดเกิดขึ้น เดี๋ยวเราก็จะมีหนังสือตามขั้นตอนของกฎหมายต้องให้ระยะเวลาเขา7 วัน มาชำระค่าปรับกับสคบ ก็ถือว่าตอนนี้กลายเป็นคดี
ค่ะ
ที่ ขัดหนังสือเรียกของพนักงานเจ้าที่ นะครับ
เขาไม่มีติดต่ออะไรมาเลยเหรอคะท่าน
ไม่เลยครับไม่เลยเขาไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย
แล้วกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ไม่ได้ติดต่อไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่ได้ติดต่อเหมือนกันเลยครับ
เห็นบอกว่าทางด้านของทางสคบเนี่ยคือจะเตรียมไปยื่นหนังสือไปที่กองปราบตรงนี้นี่ไม่ทราบว่าจะไปวันไหนอะคะท่าน
คือเราจะทำให้เร็วที่สุดก็น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าครับที่จะดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องสัญญาประเภทนี้นะครับถ้าเราได้ข้อมูล ที่ชัดแจ้งแล้วนะครับก็คาดว่านะครับน่าจะเป็น ภายในสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับสัปดาห์หน้า เพราะว่ามันมี ตัวที่เราพิจารณาเรื่องสัญญานะครับหากว่าผิดตามประกาศเนี่ยเราก็สามารถดำเนินแจ้งความร้องทุกข์ได้ทันทีเลยครับ
ประมาณวันจันทร์ไม่น่าทันใช่ไหมคะท่าน
ก็จะพยายามเร่งนะครับจะพยายามเร่งให้ทันเพราะว่าตอนนี้เราก็มีข้อมูลอยู่แล้วครับเราดำเนินการต่อแม้ว่าเขาไม่มาให้ก็จริงแต่สคบดำเนินการต่อครับ
ตรงนี้นี่ถ้าเกิดเอาสำนวนไปยื่นให้กับทางกองปราบเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะเป็นความผิดมันมีฐานอะไรบ้างอะคะท่าน
ครับ ความผิดที่จะยื่นให้ปคบกรณีนี้กรณีที่เขา จัดทำสัญญาเช่า นะครับไม่เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา ที่มีการกำหนดไว้ถือว่าเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับซึ่งก็จะมีความผิดนะครับจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ
ค่ะตอนนี้ตัวเลขก็คือยัง70รายเท่าเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับเบื้องต้นได้ข้อมูลมาเป็น70รายเท่าเดิมครับ
มีคนที่เขามาร้องเรียนเพิ่มเติมไหมคะนอกจากหอพักนี้
เข้าใจว่าน่าจะยังมีออกภาคอื่นด้วยนะครับ
คือร้องมา ทางสคบเลยใช่ไหมคะ
ครับน่าจะมีการร้องสบ
อย่างไรก็ตามครับภายหลังยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะครับผู้ปกครองจำนวนหนึ่งครับก็มีการเดินทางมาด้วยรถกระบะเพื่อช่วยลูกหลานขนของออกจากหอพักดังกล่าวโดยหลายรายครับระบุว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้าออกเพราะกลัวถูกดำเนินคดีตามที่ถูกขู่เอาไว้แต่หลังมีผู้เสียหายรายแรกกล้าออกมาเปิดเผยพวกเขาจึงเริ่มกล้าตัดสินใจย้ายออก ซึ่งเรื่องนี้ครับน้องส้มนะครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 เปิดใจกับทาง Workpoint เลยครับว่าตนอยู่หอพักนี้มา 3 ปีและอยากย้ายออกตั้งนานแล้วเนื่องจากเจ้าของหอมีพฤติกรรมแปลกเช่นหากเพื่อนมาที่หอพักจะถูกกล่าวหาว่าจะมาขโมยของและถูกต่อว่าด้วยถ้อยคำรุนแรงรวมถึงชอบใช้นักศึกษาไปซื้อของให้เช่นกาแฟ อีกทั้งยังมีพฤติกรรมเหยียดลูกจ้างชาวเมียนมาตนเคยเห็นกับตาว่าลูกจ้างชาวเมียนมาต้องก้มกราบเท้าเจ้าของหอพักเพราะถูกดุด่ากล่าวหาอย่างรุนแรงจนรู้สึกสะเทือนใจด้านแม่ของน้องมีนครับนักศึกษาที่เป็นผู้เสียหายรายแรกก็เปิดเผยกับทาง Workpoint เช่นกันนะครับโดยบอกว่าตนได้เดินทางไปพบกับสภาทนายความพร้อมผู้เสียหายรายอื่นเพื่อขอคำปรึกษาทางกฎหมายโดยได้รับคำแนะนำว่าหากผู้เช่าอาศัยอยู่ในหอพักนานเกินครึ่งของระยะเวลาในสัญญาก็สามารถย้ายออกและแจ้งขอยกเลิกสัญญาภายหลังได้รวมถึงสามารถไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจไว้เป็นหลักฐานส่วนเรื่องเงินประกันขึ้นอยู่กับการเจรจาและต้องตรวจสอบว่าหอพักดังกล่าวได้ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่สำหรับกรณีของลูกสาวตนยังไม่ได้รับเอกสารราชการที่ถูกยึดเอาไว้คืนมาและทางเจ้าของหอพักก็ยังไม่เข้าพบตำรวจหรือทางเจ้าหน้าที่สคบตามหมายเรียกทั้งสองครั้งจึงมีการเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเอาเป็นว่านะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับประเด็นนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่สคบ และก็ตำรวจเนี่ยเตรียมดำเนินการตามกฎหมายแล้ว โดยหากเจ้าของหอยังเพิกเฉย อาจมีการออกหมายจับก็เป็นได้ ทั้งนี้หอพักดังกล่าวเข้าข่ายมีความผิดทั้งทางแพ่งและอาญา และก็ยังพบว่าไม่ได้ขออนุญาตเปิดกิจการอย่างถูกต้องตามกฎหมายอีกด้วย